หน่วยลับเฉพาะกิจ
ไม่ทราบว่าคุณเปตารู้สึกยังไงคะที่ได้ร่วมเดินแบบในงานนี้
อ๋อ ตอนแรกนะคะ เพตกใจมากเลยค่ะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าได้ทราบมาว่าทีอาร่าชิ้นนี้นะคะ มีมูลค่าถึง 9 หลักเลยนะคะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาหน่วยลับเฉพาะกิจค่ะที่กองละครเล่ลักสลับร่างค่ะ เอ๊ะจะใครจะสลับยังไงระหว่างน้องยาย่านะคะ กับน้องณเดชน์นะคะ ใครจะเป็นหญิง ใครจะเป็นชาย เดี๋ยวเราเข้าไปถามผู้จัดนะคะ คุณแหม่มทิติมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย่าค่ะ
ค่ะ
โอ้ยาย่าเหรอเพื่อนย่าเหรอ
เป็นยาย่าค่ะ
ยา วันนี้เป็นฉากสำคัญอะไรคะวันนี้
อ๋อ วันนี้เป็นฉากเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของละครเลยนะพี่แหนเพราะว่าเป็นฉากโชว์มงกุฎโชว์มงกุฎเพชรวันนี้งานเนี้ยทุกคนต้อง
เป็นยังไง เพชร มงกุฎเพชรของบิวตี้เจมส์ป่ะ
ใช่ นี่เราต้องใส่เห็นไหมเราต้องเอามาประชันแต่ขอบอก
อันนี้ของบิวตี้เจมส์ใช่ไหมของคุณหนึ่งสุริยนต์นะคะค่ะ
ค่ะใช่ใช่ขอบคุณคุณหนึ่งมากนะคะอันนี้ก็จะเขาเรียกว่า
ค่ะ เขาเรียกว่าเทียร่านะคะ คุณหนึ่งสุริยนต์นี่นะคะ
tiara สามารถเป็นมงกุฎแล้วก็เป็นสร้อยคอ
สร้อยได้ เหมือนกันใช่ไหม
ใช่อันเดียวกัน
แต่จริงๆนะผู้จัดน่ะถ้าเป็น
อืม อืม
ชื่อแหม่มทิติมาแล้วการันตีเลยค่ะว่าเวอร์วัง
ค่ะ เวอร์วังอลังการ
แล้วทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอ่ะ
โอ้ นี่
จริงไหม
เดี๋ยวก่อนชมหรือด่า
อันนี้ชมค่ะชมค่ะชมค่ะค่ะค่ะ
โอเคจะได้สบายใจทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังนี้เป็นคำชมนะคะ
ช่วยฝากละครเลย
โอ้ไม่ได้ค่ะ พี่แหน่ต้องเป็นคนฝากนะคะ
คุณแหม่มทิติมานะคะผู้จัดอย่าบอกว่ามือทอง
ค่ะ
เรียกว่ามือเพชร
มือมงกุฎเพชร
สร้างละครเรื่องเล่ลักสลับร่าง
อืม ค่ะ
เป็นละครที่ เหนือคำบรรยาย
ค่ะ
ดูสิคะว่าณเดชน์จะต้องเล่นเป็นตุ้งติ้ง
อืม
ยาย่าต้องเล่นเป็นแบบ
เป็น
บู๊มากเลยแล้วคิดดูสิคะว่า
แมนมาก ค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นค่ะ
มันยากเย็นขนาดไหน แล้วก็คอยพบกับ ละครเรื่องใหม่และเรื่องต่อไปของคุณแหม่มทิติมาด้วย
ค่ะ อ๋อเรื่องต่อไปรักกันพัลวันกำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมงาน
รักกันพลวัน
ต้องขอบคุณคุณหนึ่งมาก คุณหนึ่งน่ารักมาก
โอ้โหเห็นบอกว่าแพงมากใช่
เอาเทียร่ามาให้แล้วแบบราคาสูงมาก
เลข30 กว่าล้านได้ไหม
ประมาณ
โอ้ยตายแล้วนี่หกคนล้ม
ค่ะ ก็ตอนนี้เวลายาย่าเดินไปไหนจะมี security เดินตามเป็นขบวน
ใช่ คือช่วงนี้นะคะเราจะเห็นว่าทำไมคุณแหม่มทิติมาถึงดูแลน้องยาย่าดีมาก
อืม
เดินไปไหนถ้าจะมีคนประคองไม่ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่ดูแลน้องดูแลมงกุฎที่หัวน้อง
กลัวมงกุฎหล่นค่ะกลัวมงกุฎหล่นแล้วก็
ค่ะ
งบประมาณที่ได้มาสร้างละครนะคะ
อืม จบแล้วที่ฉากนี้
ตกที่ฉาก พี่หนุ่มคะ
ครับผม
พี่หนุ่มเนี่ยกำกับกับพี่แหม่มผู้จัดมันเนี่ย
ครับ
รู้ใจกันมาก
ฮะ
กี่ปีมาแล้วจะถามนิดนึงทำงานกับเขาเนี่ยมีขัดใจเคืองใจกันไหมทะเลาะกันตีกันป้าบเนี่ยมีไหมพูดสิ
โอ้ ไม่เนอะไม่มีเนาะก็คือส่วนใหญ่ก็ รู้พอจะรู้กันเอง
ก็รู้กันเอง
ถ้าเกิดผมมีสิวขึ้นอ่ะแปลว่า
เครียดนี่คือนี่คือนี่คือนี่นี่นี่
เครียด <laughs> เชื่อแล้วนี่ เพราะวันนี้มีฉากใหญ่
นี่
วันนี้ฉากใหญ่เครียดไปก่อน
น้องแบร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดูสิคะว่าวันนี้เรามาอยู่ในเวทีการประกวดมิสกระชากมงกุฎกันเรื่องนี้เล่นเป็นเล่ลักสลับร่าง
ใช่ครับ
สลับร่างกับน้อง
สับร่างกับน้องยาย่าครับผมใช่ครับ
เหรอแล้วเป็นยังไงเวลาพูดต้องแบบลืมมะลืมตัวมะ
คือต้องเล่นเป็นตัวเขาจะเป็น นักแสดงสาวแบบไข่มุกเอเชีย เป็นนักแสดงที่แบบชื่อดังมากๆ
อืม
แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเป็นคนที่จริง ๆ แล้วก็หน้ามือเป็นหลังมืออะอยู่ข้างหน้าแบบว่าเป็นดาราที่สวยดูเรียบร้อยดูแต่ข้างหลังนี่คือแบบร้ายมากๆเลย
อ๋อถึงร้ายก็รัก
ใช่ ใช่ตอนแรกเราก็ไม่รักนะครับตอนที่เราเป็นผู้หมวดเนี่ย แต่พอเราได้สลับร่างกันเราได้รู้สึกมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันก็เกิดเป็นความรักความเข้าใจกัน
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเราคุยกันสองคนนะสมมติว่าพี่แหน่นะก็เป็นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่
ครับผม
ก็นี่
เป็นพี่ของรุ่นพี่อีกทีหนึ่ง
แบร์ก็เป็น งานแล้วก็คุยกันว่าแบร์ วันนี้ไปกินข้าวไหนดีอะ
กินที่ไหนก็ได้อะ
เหรอนี่ไปกินที่มีผู้ชายเยอะๆดีมาก
ไปสิทำไมจะไม่ไปล่ะ
เดี๋ยวเธออย่าแย่งฉันนะ
ต้องเอาเฮอร์เมสไปด้วยนะ
เอ้ย นี่จะบอกให้ตัวเองรู้นะถึงตัวเองจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะกล้ามใหญ่มากชอบมากทั้งแข็งและแรงมากเลยที่บ้านน่ะขาดคนคุ้มครองอ่ะ
โอ้
ไปคุ้มครองกันได้ไหม
ได้ ได้เดี๋ยวจะไปคุ้มครองให้
ได้ไหมคะ
คุ้มครองแล้วก็คุ้มกันด้วย
น้องเป๊กขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหนครับ
พี่คอยมานานมาก
ผมก็คอยแต่พี่เพิ่งมาใช่ไหมครับนี่พึ่งครับ
เพิ่งมา
วันนี้มาเป็นพึ่งเลย
ไม่เหมือนคนบางคน
ครับผม
ไม่ต้องคอยแต่ก็ขอแต่งงานก่อนกลางเวทีบอกจะไปขอที่แสงสุดท้าย
แสงเหนือเหรอครับแสงออโรรา
แส งสุดท้ายถูกไหม
อาจจะให้เป็นแสงสุดท้ายแล้วขอให้มีแสงตะวันวันต่อๆไปอ๋อแสงวันนั้นครับผม
ของวันนั้นของวันนั้น เล่นเรื่องเล่ห์รักสลับร่างเนี่ยกับพี่แหม่มทิติมาผู้จัดแล้วก็คุณหนุ่มกฤษ
จ้า จ้า จ้า
ผู้กำกับ จะถามว่า มีอะไรที่แบบว่าอยากจะพูดถึงพี่แหม่มไหม
พี่แหม่มครับ ผมพูดตรงๆเลยครับพี่แหม่ม อาหารกองพี่อร่อยมากครับผม รู้สึกว่าก็
ขอกลับบ้านขอกลับบ้านด้วย
คือเรื่อง หอของกลับบ้านตลอดขอห่อกลับบ้านตลอดเลย เพราะว่าเรื่องปากเรื่องท้องมันเรื่องสำคัญไงในการ แสดงของนักแสดงทุกคนฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อาหารก็จัดเต็มเกือบตลอดเหมือนกันครับ
น้องต่อเนี่ยเล่นละครเนี่ยเรื่องเล่ห์รักสลับร่างเนี่ยเป็นเรื่องแรกของช่อง3ใช่ไหม
ใช่ครับผมมีปีนี้มีสองเรื่องครับมีเล่รักสลับร่างแล้วก็มีของ กามเทพปราบมารของคิวปิดครับ
เข้าเรื่องเลยนะกันนะคะน้องต่อเล่นเป็นตัวอะไรของเล่ห์รักสลับร่าง
ในเล่รักสลับร่างผมเล่นเป็นตัวละครชื่อว่าอาคมครับเป็นรุ่นน้องที่เรียนมาด้วยกันกับรามินคือพี่ณเดชน์
เป็นยังไง อ๋อผู้หมวดเราฮะ
ครับผมแล้วก็ในหน่วยพยัคฆ์พิฆาตเนี่ย คือเราจะเหมือนเวลาเราบู๊เนี่ยเราจะเป็นแบบคู่หูกันนะ
โอ้ยนี่เป็นบู๊ด้วยเหรอ
บู๊ด้วยครับ
ตายแล้วชอบจังเลยอ่ะชอบคนแบบเข้มแข็งแข็งแรงชอบมากเลยที่บ้านพี่ยังไม่มีใครคุ้มกันดูแลเลยว่างๆแวะไปดูแลหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ได้เลยครับเดี๋ยวไปกับพี่ณเดชน์เลยฮะ
สวัสดีค่ะน้องไอซ์ค่ะสวัสดีน้องจี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่กองละครเล่ห์รักสลับร่างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากจะถามก่อนเล่นเป็นอะไรคะ
เจียนเล่นเป็นจีอึนค่ะ
เข้าฉากกับใครมากสุด
มากสุดก็คือไอซ์เพราะว่าเป็นเพื่อนเพื่อนในเรื่องอะค่ะใช่
แล้วต้องเทคบ่อยไหมเพราะว่าฟังรู้เรื่องไหม เทคบ่อยไหมพูดเลยเมาเลยเมาเลยเมาเลย
ก็มีค่ะ คือแบบไอซ์ก็ช็อตว่าเมื่อกี้พูดอะไรอะ <laughs> เมื่อกี้พูดอะไร <laughs>
ขออีกที
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
เพราะว่าจะโดนเทคตลอดนะคะเพราะว่าพี่แหม่มบอกว่า
นี่คือหนูกำลังโดนด่าอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ชมค่ะชมว่า
ชมชมชมน่ารักน่ารัก
มีความสามารถพิเศษ พูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ยังได้เล่นละครเยอะมาก
ใช่แหละ
โอ้ไอเล่นเป็นตัวอะไรคะ
ไอเซนเป็นนกยูงค่ะ
นก
อืม
เป็นคู่หมั้นค่ะเป็นคู่หมั้นของคุณรามิน
ยูง คู่มันของผู้หมวดป่ะ
ใช
โอ่้
แล้วอันนี้ก็จะเตือนตลอดเวลา
เตือนว่าอะไร
ว่าอย่าโลกสวยได้ไหมเขาเจ้าชู
อย่าโลกสวยเพราะนี่จะเป็นคนโลกส้วยมาก
ใช
ไม่ทราบว่าโลกสวยหรืออิจฉา
่
สวัสดีค่ะพี่ท็อปสวัสดีค่ะน้องบุ๊กโกะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงสิเล่นเนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามกันใช่ไหม
ตรงข้ามกันค่ะ
แล้วสู้เขาได้ไหม
ในเรื่องอะต้องสู้กันมาก เพราะว่าเขาว่าจะมาแย่งเด็กในสังกัดเรา
โอ้
จะมาฉกเด็กในสังกัดเราอะ
ไปเป็นของตัวเองเหรอ
ถูกต้อง
ครับเป็นนิสัยของผมเลยครับฉกมาแล้วก็เอามากินเองครับ
เนี่ยจะฉกเพตาไปเนี่ย
นี่คนนี้ครับ
เออ
ฉันชอบมากฉันชอบมากเลยอย่างนี้อยากฝาก
ค่ะ
พี่แหม่มบอกว่าปีนี้ on air แน่ๆปีนี้
เออ ปีนี้
ปีนี้
มาเจ้าหญิงตัวจริงมาแล้วเจ้าหญิงตัวจริงมาแล้วมาเลยค่ะ
นี่เห็นไหมเด็กในสังกัดบุโกะเอง
นี่ไง
เด็กในสังกัดของอ้ำ
พูดอย่างนี้สิครับน้องเพอยู่กับผมครับ
นี่ไงนี่ไง
น้องเพคะแล้วตกลงเป็นฝ่ายใครกันแน่
จริงๆ เราไม่ได้อยู่ฝ่ายใครเลยค่ะ เขาอยากอยู่กับเราทั้ง
โอ้ย แต่คนนี้ท่าทางจะนี่
หลงมากเลย
แต่เอาตรงๆนะ ทอมมานีเนี่ยท่าทางหิวไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าทอมให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะได้แต่
ทอมทำท่าทอม
เหมือนไม่เหมือนเลย
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยอยากเป็นพี่เลยอะค่ะ อุ้ยโหแมนมากเลยอะค่ะชอบจังเลยอะค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ กรุบกริบกรุบ